สวัสดีพี่น้อง FC ทั่วโลกครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่าเฟืองสตาร์ทนะครับระบบสตาร์ทมือของตระกูลโนวาเซล่านะครับสมายนะครับเป็นแบบไหนนะครับทุกท่านนะพร้อมทั้งวันนี้จะพาทุกท่านไปทำการวัดค่าของพรัชเชอร์คอยล์ด้วยนะครับว่าค่าพรัชเชอร์คอยล์ของตระกูลโนวาเวฟหรือว่าตระกูลฮอนด้านะครับทั้งหมดค่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ รถเป็นปกตินะครับรถเป็นปกตินะครับแต่ว่าผมจะถอดออกมาทำการเช็คซีลจานไฟแค่นั้นเองนะครับก็เลยนะครับ จะทำการถอดออกมาให้เพื่อนๆดูเฟืองสตาร์ทนะครับเพราะว่า นานมาแล้วนะครับมี FC ถามเข้ามาว่าเฟืองสตาร์ทนะครับของเซล่าของโนวาเนี่ยนะครับมันเป็นแบบไหนนะครับเมื่อเราทำการถอดออกมาชุดมัดไฟนะครับฟินคอยนะครับจะเหมือนกันกับของตระกูลเวฟร้อยเลยนะครับทุกท่านนี่แหละนะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้ฟินคอยนะครับมัดไฟ pressure ของตระกูลเวฟร้อยนะครับซึ่งก็เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละกับของโนวาเซล่าสมายนะครับทุกท่านนะทีนี้เรามาดูกันนะครับตรงนี้จะเป็นล้อแม่เหล็กจานไฟแล้วก็ฟันเฟืองสตาร์ทตัวใหญ่นะครับทุกท่าน ทีนี้ผมจะดูดล้อแม่เหล็กจานไฟออกมาเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นว่ามันมีวันเวสตาร์ทไหมเฟืองสตาร์ทมันเป็นอย่างไรนะครับทุกท่านจะได้หายข้องใจนะครับสำหรับท่านที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับเฟืองสตาร์ทนะครับเมื่อเราทำการถอดล้อแม่เหล็กจานไฟออกมาเราก็จะเห็นเฟืองสตาร์ทนี่นะครับเฟืองสตาร์ทแล้วก็วันเวสตาร์ทรวมอยู่ในตัวเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าหัวจรวดนะครับหรือว่าเฟืองสตาร์ทนะครับลักษณะก็นะครับเหมือนกันเลยนะครับกับของคลิกแอร์เบสสกูปปี้นะครับก็จะเป็นเฟืองสตาร์ทแบบนี้นะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าจะใส่ร่วมกันได้ไหมนะครับทุกท่านนะ แล้วทีนี้ ล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับกับเฟืองตัวใหญ่เนี่ยนะครับเขาจะยึดติดกันแบบนี้เลยนะครับไม่มีลูกปืนวันเวแต่อย่างใดนะครับทุกท่านนะถ้าหากว่ามันสตาร์ทมือไม่ได้ก็คงต้องเปลี่ยนเฟืองสตาร์ทเปลี่ยนตัวหัวจรวดตัวที่ผมถือออกมาเมื่อกี้ทีนี้เรามาทำการวัดค่า pressure coil กันนะครับทุกท่าน มัลติมิเตอร์ของผมตัวนี้จะต้องตั้งค่าไปที่การวัดค่าความต่อเนื่องด้วยเสียงนะครับถึงจะวัดค่าโอห์มของ pressure coil ได้นะครับตั้งไปย่านอื่นวัดไม่ขึ้นเลยนะครับมันขึ้นอยู่ย่านเดียวเนี่ยนะครับนี่ก็คือค่า pressure ของรถ Honda นะครับจะอยู่ประมาณนี้ตามคำแนะนำของผมที่ผมได้ทำคลิปไปทุกๆคลิปก็คือ150โอห์มขึ้นไปตามคำแนะนำของผมนะครับทุกท่านนะนี่แหละนะครับค่า pressure ที่ผมวัดได้นะครับสำหรับรถ Honda นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวสตาร์ทมือด้วยนะครับตัวสตาร์ทมือด้วยนะครับบางท่านอาจจะบอกว่าได้ที่120แต่ผมวัดได้150นะครับทุกท่านนะอันนี้เป็นตัวสตาร์ทมือเลยแหละนะครับทุกท่านเอานะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดี FC ทุกท่านครับ